รักเธอ แต่ตอนนี้เธออยู่ไหน
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ Nine Entertain Talk คนนี้ที่คิดถึงวันนี้เนี่ยนะครับผมชวนอดีตนางเอกคนหนึ่งนะครับที่เมื่อกว่า 10 ปีที่แล้ว ไม่มีใครไม่รู้จักเธออย่างแน่นอน หน้าตาเธอเนี่ยแบ๊วๆนิดหน่อยครับ ที่สำคัญตอนนี้ยังน่ารักเหมือนเดิม ขอต้อนรับคุณอ้อนเกวลินคอตแลนด์ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชอบจังเลยแบ๊วแบ๊ว
แล้วผมพูดถูกไหมว่าตอนนี้เนี่ยก็ไม่เปลี่ยนเลย หน้าตายังแบบเป็นคุณอ้อนเกวลินเหมือนเดิมเลย
ก็พยายามแอ๊บแบ๊วอยู่ตลอด
<laughs> คุณอ้อนนี่จำได้ไหมว่าหายจากหน้าจอ ไปนานเท่าไหร่แล้วครับ
ถ้าเป็นหน้าจอน่าจะ3 ปีได้นะ
ประมาณ3 ปี
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นคงต้องถามหน่อยนะฮะว่าหายไปไหน สารทุกข์สุขดิบเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
<laughs> ค่ะ ก็ ตอนนี้อ้อนมาทำธุรกิจตัวหนึ่งซึ่งก็เป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วก็
ครับ
ตั้งใจกับโมเดลอันใหม่แบบนี้ นานมากมากแล้วก็แล้ว
เป็น ทราบว่าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพ
ใช่แต่ก็ยังมีคอนเสิร์ตอยู่นะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่แต่ตอนนี้เนี่ยจะมุ่งเน้นในเรื่องของงานที่เราตั้งใจทำในส่วนตรงนี้ค่ะ
อ๋อแต่ว่ามีธุรกิจของตัวเองด้วยแล้วก็ยังรับงานทัวร์คอนเสิร์ตตามต่างจังหวัดเหรอครับหรือที่ไหนเอ่ย
อืม ใช่ค่ะใช่
ย้อนกลับไปเลยนะเอาตั้งแต่ ปีแรกครั้งแรกที่คุณอ้อนเกวลินเนี่ยนะครับผมแจ้งเกิดในวงการบันเทิงบ้านเราเข้ามาทำงานได้ยังไงครับผม
เออ ครั้งแรกเลยที่อ้อนเข้ามาได้ก็ประกวด Coffee Mate Stage Challenge
ตอนนั้นฝ่ายชายก็คือ
ใช่ พี่โก้ พี่โก้ธีรศักดิ์
พี่โก้ธีรศักดิ์
ใช่
เข้ามาคู่กัน
ใช่แล้วนะคะ ตอนนั้นอ้อน15 เอง
โอ้โห พี่โก้ธีรศักดิ์ก็นานมากเหมือนกันนะ
<laughs>
15 เอง
15เองใช่ แล้วก็ได้เข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงเพราะว่าจากตรงนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้อ้อนได้เข้ามาในวงการบันเทิง
ครับเริ่มต้นนี่คือเล่นละครก่อนป่ะครับหรือทำอะไรก่อนเอ่ย
จริง ๆ แล้วถ่ายแบบก่อน
อ๋อถ่ายแบบ
ใช่ถ่ายแบบเดินแบบก่อนนะ
เดินแบบถ่ายแบบนิตยสาร
เป็นนางแบบก่อน ใช่เป็นนางแบบหลังจากนั้นก็มีละครติดต่อมาก็เลยลองรับดู
แล้วก็เล่นละครมาเรื่อยๆเลย
ใช่
นะครับเรื่องแรกนี่จำได้ไหมเรื่องอะไร
เรื่องแรกเนี่ย รู้สึกจะเป็นละครสั้นนะคะ เจ้าพ่อจำเป็น
เจ้าพ่อจำเป็น
เป็นเรื่องแรกที่พี่ดูสัญญาค่ะ เป็นผู้กำกับ
อ๋อ
อ้อนแข็งเป็นไม้เลยอะค่ะ คือเอาง่ายๆว่าของอ้อนเนี่ย เรื่องแรกเนี่ยอ้อนเดินแล้วอ้อนพูดไปด้วยไม่ได้
มัน
ใช่
แข็งขนาดนั้น
คือมันพูดไม่ได้อะ คือเดินไปด้วยแล้วมันพูดไปด้วยไม่ได้ต้องหยุด
ต้องหยุดแล้วค่อยพูด
ใช่ อันนั้นคือเรื่องแรกใช่
เหรอ
แล้วก็บอกกับตัวเองเลยว่า ต่อไปนี้ฉันจะไม่เล่นละครอีกแล้ว
อ้าว
ใช่ค่ะ
แต่ก็มีงาน
ก็
ติดต่อมา
เรื่องที่สองเนี่ยเป็นละครยาวหลังข่าวแล้วกลายเป็นบทที่เฮ้ยเราอยากเล่นเพราะว่าเล่นเป็นตัวร้าย
ครับ
ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้คนในทั่วประเทศรู้จักอ้อนเลยในเรื่องนี้ค่ะ
รู้จัก อ๋อ
ก็คือเรื่องบ้านสอยดาวรับบทเป็น แบบแอบจันแอบจิตอะไรเงี้ยทุกแต่ในเรื่องชื่อแอบจันแต่ทุกคนจะเรียกว่าแอบจิต
แอบจิต โดนตอนนั้นต้องมีอะไรนะเวลาเดินตลาดใช่ไหม
ใช่เอ้ย
มีแบบ
แต่จริงๆนะคือทุกคนไม่มีใครเกลียดอ้อนนะ
ไม่มีใช่ไหม
ใช่ทุกคนจะชอบนะว่าแบบ
เออ
แบบเล่นได้ร้ายมาก อันนั้นก็เป็นเรื่อง
<laughs> ชอบในบทบาทการแสดงมากกว่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับผม จำบรรยากาศนึกถึงบรรยากาศ ตอนนั้นได้บ้างไหมครับผมว่าสนุกแค่ไหนกับการทำงานของเรามีความสุขมากแค่ไหน
เชื่อไหมว่าพอให้อ้อนย้อนกลับไปเนี่ยอ้อนรู้สึกว่าอ้อนเหนื่อยอ่ะ
อืม เหรอ
<laughs> ใช่
<laughs> ทำไมอ่ะ
เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่อ้อนเรียนหนังสือด้วยนะ
อ๋อครับ
คืออ้อนเรียนหนังสือแล้วอ้อนก็ต้องไปถ่ายละครเรียนหนังสือถ่ายละครแล้วอ้อนจำได้ว่าในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยอ้อนต้องถ่ายละครเนี่ยไม่ต่ำกว่า2เรื่องอ่ะ
อืม อืม
คือรู้สึกว่าเป็นเด็ก
คือสองเรื่องนี้ก็ใช้เวลาเกือบทั้งอาทิตย์หมดแล้วนะครับทุกวันเลย
ใช่ค่ะแล้วอ้อนก็เลือกเรียนแบบว่าภาคค่ำที่ต้องเรียนตอนกลางคืนเวลาทำงานก็คือถ่ายละครตั้งแต่8
อ๋อครับ
โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นแล้วอ้อนก็ไปเรียน
อืม อืม
แล้วก็ถ่ายอย่างเงี้ยอ้อนรู้สึกว่าอ้อนเหนื่อยมากอะค่ะแต่
อืม อืม
ก็ทุกครั้งที่ได้ทำงานปุ๊บเนี่ยมันจะมีผลงานและมีผลลัพธ์ในสิ่งที่เราแบบหายเหนื่อยเสมอ
อืม นะครับคือก่อนที่จะแบบล้างลาวงการไปนี่คือเรื่องอะไรจำได้ไหมครับ
<laughs> โอ้โหเดี๋ยวพูดผิดหรือเปล่าเนี่ย
นานหลายปี
<laughs> ลิขิตหัวใจ
โอ้คุณแม่คุณผู้ชมครับคุณแม่ส่งเสียงมาบอก <laughs> วันนี้คุณแม่มาได้ลิขิตอะไรนะ
ลิขิตหัวใจ
ลิขิตหัวใจ
อันนี้ก็เล่นร้ายคือจริงๆแล้วเนี่ยอ้อนตั้งใจว่าอ้อนอยากจะทำงานในธุรกิจของอ้อนเนี่ยให้
อืม อืม
มันดีไปเลยแล้วทำให้มันจบ
อืม ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอ้อนจะทำในสิ่งที่อ้อนอยากทำในสิ่งที่อ้อนรัก
อ๋อ อืม
เพราะนั้นเนี่ยอย่างเรื่องนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจรับ
อืม
แต่ด้วยความที่พี่ต้อมารุตเนี่ย
ครับ
ทำงานด้วยกันมาตลอดแล้วแกติดต่อมาแล้วแกบอกว่าในเรื่องนี้ชื่อเกวลินด้วยนะ
ครับ อ๋อชื่อเราเลย
ชื่อเราเลยแล้วก็เอ้ยมันเป็นบทอะไรที่มันท้าทายแล้วมันก็เหมือนกับครั้งแรกที่อ้อนได้เริ่มต้นเข้ามาในธุรกิจก็คือเริ่มต้นเข้ามาในบ้าน
เออ อืม ครับ ครับ
ในวงการบันเทิงก็คือบ้านสอยดาว
อ่า อ๋อครับ
เพราะนั้นบทมันจะ
อืม
เหมือนกันมันก็เลยทำให้โอเค
อืม
เล่นหน่อยแล้วกัน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นคือล่าสุดเรื่องสุดท้ายใช่
เรื่องสุดท้ายเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ อ้อนเกวลินเนี่ยตั้งใจเข้ามาวงการตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยไม่ได้ต้องการเพื่อที่จะมาเป็นนักแสดง ทราบว่าต้องการมาเป็นนักร้อง
ใช่ ใช่ถูกต้อง
<laughs> แต่ต้องมาเป็นนักแสดงก่อนนะเพราะว่ามีงานแสดงติดต่อเข้ามา
ใช่ ใช่ใช่
แต่ว่ายังไงเนี่ยอ้อนก็ไม่ทิ้งความฝันของตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยมีการออกอัลบั้ม
คืออย่างนี้ละครทุกเรื่องที่อ้อนเล่น
ทำงานเพลง อืม
อ้อนจะขอเขาร้องเพลงประกอบละครทุกเรื่องถ้าเกิดเป็นอัลบั้มเนี่ยน่าจะได้3อัลบั้ม
ขอร้องเพลง <laughs> ครับ เออ หมายถึงเพลงที่เอามารวมกันเนี่ยนะเออ
คือเยอะ ใช่เยอะมากแล้วอ้อนเคยเล่นละครเพลงเงินเงินเงินด้วยอะค่ะอันนี้ก็คือเป็นร้องเพลงเยอะมาก
อืมอืม ครับ
เหมือนกันนั่นนะคะเพราะนั้นก็จะชอบมาตลอดจนแบบ
อืม อืม นะจนกระทั่งได้มาออกอัลบั้มเต็มๆของตัวเองเลยอัลบั้มแรกชื่อว่า
ใช่ เกวลิน Secret นะคะความลับของเกวลิน
แก นะครับ
เขาเก็บไว้เป็นความลับตลอด <laughs> ก็เลยความลับของเกวลินถูกถ่ายทอดไปแล้วอะไรเงี้ย
ถ่ายทอดออกไปในเพลง
คือของอ้อนเนี่ยเราทำกันเองแล้วเราอยู่ในค่ายที่เล็กๆเราไม่ได้หวังอะไรมากมายเพราะนั้นเนี่ยเราจะเป็นเหมือนกับลักษณะเหมือนป่าล้อมเมืองคือจะดังในต่างจังหวัด
ครับ ครับ อืม อืม อืมอืม
แล้วมันก็เข้ามาเข้ามาเข้ามาจนแบบว่า
อืม
หลังๆเนี่ยเล่นพระรามเก้าเราตื่นเต้นมากเลยเฮ้ยเพลงเราเข้าเมืองแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ ตลอดเวลานี้ก็เลยทำให้เราได้มีโอกาสทัวร์คอนเสิร์ต
ใช่
ใช่ไหมครับทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยเออ
ใช่ค่ะ ต่างประเทศที่ไปมาก็จะมีมาเล
ไปมาเล
สิงคโปร์แล้วก็ไต้หวัน
ไต้หวันนี่ทราบว่าหลายรอบแล้วใช่ไหมครับ
5-6 รอบแล้วค่ะ
โอ้โหไป
แล้วคนจีนคนสิงคโปร์คนมาเลเนี่ยเขาร้องเพลงอ้อนได้นะ
อืม ครับ อ๋อเหรอ
ใช่
เอ้า
แล้วยังไงรู้ไหม
เราได้ไงคือ
แล้วซีดีอ้อนเนี่ยเป็นรูปหน้าอ้อนแต่มีตัวภาษาจีน ผลิตในบ้านเขา
<laughs> เออ
แล้วก็อย่างเขมรอย่างเงี้ยเขมรเนี่ยนะคะเขาก็ใช้มิวสิกวิดีโออ้อน
อ่าฮะ อืม
ใช้เพลงอ้อนแต่เป็นภาษาเขาขี่มือไซค์เหมือนกันยังไงก็เหมือนกันหมด
อืม อ ม อืมภาษาแบบเวลาภาษาของเขาเออ
เป็นภาษาของเขาแต่เป็นดนตรีเราเป็นความหมายของเราแล้วเป็นทั้งเพลงของเราอ่ะแต่เป็นภาษาเขา
อืม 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 เออ
มิวสิกวิดีโอก็ก๊อปปี้เราหมดเลย
แล้วเวลาดูแล้วเป็นไงครับโอ้โห ตลกไหมหรือว่ามีความสุข
<laughs> แล้วไม่ใช่เพลงเดียวนะ
เยอะทุกเพลงเหรอ
โอ้ เยอะมาก หลายเพลงมากแล้วพออันดูก็
เออ
ภูมิใจอ่ะ
อืม
เราก็ไม่ได้อะไรก็ภูมิใจแล้วก็มองว่าเป็นเรื่องน่ารักภาษาเขาแบบ
อืม อืมแล้วช่วงนี้ยังมีต้องไปทัวร์ที่ไหนอีกบ้างหรือเปล่าเอ่ยครับ
อะไรเงี้ย กำลังจะไปสิงคโปร์อีกรอบ
อ๋อเดี๋ยวต้องไปสิงคโปร์อีก
ชักให้ค่ะกำลังจะไป
แฟนเพลงทำที่นู่นเป็นยังไงมันทำไมเราถึงต้องไปหลายรอบ
โห
จัง
ที่นั่นเนี่ยเงินเขาค่อนข้างโฟลว์
อืม
เขาจะมีแบบให้ติปนักร้องนี่อ้อนได้ติปมาไม่รู้เท่าไหร่เยอะมาก
เยอะเลยใช่ไหมครับโอ้โหดีจัง รายได้เป็นกอบเป็นกำเลยสิ
<laughs> เยอะมากแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้สำคัญตรงนั้นแต่สำคัญตรงที่ทุกคนร้องเพลงอ้อนได้หมด
อืม อ๋อ
ทั้งอัลบั้ม
มีความสุข
เลยนะคือไม่ใช่แค่เพลงสองเพลงคือทั้งอัลบั้มร้องเพลงอะไรปุ๊บก็แทบไม่ต้องร้องอ่ะ
อืม อืม
คือเขาร้องได้หมดทั้งคนต่างชาติแล้วก็คนไทย
<laughs> นะ ครับผมอันนี้ก็ยังเดินสายทัวร์อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่ใช่
แล้วทางด้านของงานแสดงนะครับจะมีโอกาสได้เห็นอีกบ้างหรือเปล่าเอ่ย อื
<laughs> จริงๆอยากจะบอกว่าคิดถึงตลอดคิดถึงเสมอคือจริงๆแล้วในส่วนตัวอ้อนเนี่ยเวลาได้ทำงานหรือทำธุรกิจอะไรของเราไปมันก็ทำให้เผลอลืมไปบ้าง
ม อืม ครับ อืม
แต่อย่างหนึ่งที่ทำให้อ้อนหวนตลอดก็คือเวลาออกไปเจอ
ครับ
ประชาชนออกไปเจอแฟนเพลงแฟนละครเนี่ยเวลาเขาถามกันมาเรื่อยๆมันเหมือนรู้สึก
อืม อืม
มันทำให้เราคิด ใช่บางทีก็คิดถึงมากเหมือนกัน
อืม ครับ แสดงว่ามันต้องมีโอกาสบ้างละ ใช่ไหมที่อาจจะได้เห็น
<laughs> อันนี้ก็ ลองดูเพราะว่าอ้อนก็ไม่แน่ใจอะค่ะว่าในวงการบันเทิงยังต้อนรับอ้อนอยู่ไหม
อืม อืม
ค่ะเพราะว่าก็เขาก็คงเข้าใจว่าเห็นอ้อนหายไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะยังอยากจะกลับมาทำอยู่ไหม
อ่า ครับแต่ผมเชื่อว่าหลายคนคิดถึง หลายคนยังคิดถึงคุณอ้อนอย่างแน่นอน
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
นะครับผมอีกเรื่องหนึ่งที่อยากถาม โสดไม่โสดครับผม
โอ้ยต้องตอบด้วยเหรอ ต้องตอบใช่ไหม
มาใน Entertain Talk ต้องนิดนึง
ก็แหมนะอายุก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะก็แล้วก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ใช่ไหม
<laughs> ครับ ก็ต้องมีคนมาจีบบ้างละ
นิดนึงก็มีค่ะก็มีคนรู้ใจอยู่
ครับ เป็นคนนอกวงการ
ใช่แล้วค่ะ
ทราบว่าคบกันมาหลายปีแล้ว
<laughs> ถ้าเกิดจำไม่ได้นี่เขาจะว่าหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
<laughs> น่าจะเกือบ7 ปีแล้ว
เกือบ7 ปีแล้วอย่างนี้มีวางแผนต่อไปยังไงบ้างไหมครับเรื่องของการแต่งงานแล้วก็การมีครอบครัวที่อบอุ่น
ใช่ค่ะ ยังไม่เคยคุยกันเลยค่ะเรื่องนี้ยังไม่เคยคุยกันเลยเพราะว่าในแต่ละวันโฟกัสเราเป้าหมายในเรื่องของการทำงาน
จริงเหรอ
มากกว่าก็เลยเพราะว่าเราทำงานด้วยกันด้วยนะคะเราทำงานด้วยกันในแต่ละวันซึ่งก็จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นก็จะคุยแต่ในเรื่องของการวางแผนเป้าหมายของชีวิตในเรื่องของความสำเร็จในหน้าที่การงานมากกว่ามันก็เลยยังไม่ได้คุยในเรื่องของว่าเอ๊ะแล้วเราจะยังไงอะไรเงี้ยจริงๆนะไม่เคยคุยจริงๆ
ครับ อยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล้ว เอาละครับไหนๆวันนี้คุณอ้อนมาในรายการของเราแล้วให้หายคิดถึงกันแล้วแต่ถ้าไม่ได้ยินเสียงร้องเพลงสักหนึ่งเพลงเนี่ยผมว่าหายไม่หายขาด
ค่ะ <laughs> อ๋อเหรอใช่ไหม
<laughs> ไม่หายขาดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้ฝากไว้สักหนึ่งเพลงในช่วงท้ายนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะได้
เพลงอะไรดีครับผมวันนี้
เพลงอะไรดีก็เป็นเพลงที่ทำให้ทุกคนรู้จักอ้อนนะคะในฐานะนักร้องคิดว่าทุกคนรู้จักแน่นอน
แล้วเดี๋ยวไปร้องตามพร้อมๆกันด้วย
นะคะ ได้ค่ะ
นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอ้อนมากๆเลยทีเดียวนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราให้หายคิดถึงนะครับ
ขอบคุณเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมครับเราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อดีตที่ฉันเคยทำให้เธอช้ำใจ ขอโทษเธอนะถ้ายังไม่ สายเกินไปโปรดอภัยให้กัน กลับมาเพื่อทวงคำสัญญา จากคนคนหนึ่งซึ่งเคยรักกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมากับฉัน เธอไม่มีวันทอดทิ้งให้ฉัน เดียวดาย อยากให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอที่สุด อยากให้เธอรู้ว่าฉันยังรักเธอที่สุด รักเธอไม่มีวันหยุด พูดจากส่วนลึกสุดใจ อยากให้เธอรู้ว่าฉันยังรักเธอ แต่ตอนนี้เธออยู่ไหน รู้หรือไม่ว่าฉันต้องการ หากต้องขาดเธอไปฉันไม่เหลือใครอีกแล้วเฝ้ารอจนป่านนี้ยังไม่มีเลยวี่แววหรือว่าเธอมีใครแล้วจึงไม่ห่วง ไม่เหลือเยื่อใยอี กแล้ว อยากให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอที่สุด อยากให้เธอรู้ว่าฉันยังรักเธอที่สุด รักเธอไม่มีวันหยุด พูดจากสำนึกให้สุดใจ อยากให้เธอรู้ว่าฉันยังรักเธอแต่ตอนนี้เธออยู่ไหน รู้หรือไม่ว่าฉันต้องการ แต่ตอนนี้เธออยู่ไหน รู้หรือไม่ว่าฉันยัง รักเธอ